ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ มารีวิวไอ้โรงสี พอดีวันนี้มาโรงสี
มันไม่ได้ถูก
ที่ทำกันอยู่ คือมันเป็นของกลุ่ม
ไป
พัฒนา
มาอยู่งั้นเลย
และวิสาหกิจชุมชน
หลับไม่ได้เอา
ครับ นี่คือโรงสีนะครับ ครับก็เป็นโรงสีของกลุ่ม ที่ทำกันอยู่นะครับตัวนี้ ผมเองก็ไม่ได้เข้าใจเท่าไหร่หรอกตรงเนี้ย แต่ ทางอาจารย์ทางเสี่ยอีท ก็ชวนมาทำ นี่นะครับโรงสี อันนี้ก็จะเป็นใน ตัวนี้จะเป็นเครื่อง
ไม่
เครื่อง
ระเบิด ยังไม่ได้
ตัวนี้มัน ผมดูมันกี่สูบ
ไม่ได้ ก็ต้องทำเรื่อง
ตัวนี้มันกี่สูบ
จริงๆ
ตัวนี้มันกี่สูบ
ได้จริงก็มาทำทีเดียวเราไม่ต้องทำ ก็น่าจะทำเดียว
กี่สูบกี่สูบ
ก็มาทีเราแล้วก็ ไม่ได้มาแล้วก็ไปสั่งให้เขาเบิกจ่ายให้เขาแค่นั้น ได้ไหม
ของอยู่ตรงไหน
นั่นแหละอย่างปีที่แล้วอ่ะ
พอดีวันนี้เข้ามาก็ จะเอาเงินไป ให้ธกส. 600,000 วันนี้ 600,000 เอาเงินเข้ามา
ไม่แพงกว่าคนอื่น ไอ้เด็กกับพิษก็ทีแท้
ส ระน้ำไม่รู้ชัดหรือเปล่า
ค่าแรงเงินเอาแขงคนอื่นเขา
สระน้ำ
ผมเพิ่งมารู้จักเนี่ยญาติตัวเองเนี่ย
ลงสี
อาจารย์เลยรู้จักมาแต่ก่อน
อันนี้ตะแกรงครับตะแกรงลงสี
แค่เขาซื้อกันแค่ 6,200 1,300
นี่ก็ฝีมืออาจารย์
แปดนู่น
สุดยอดกับเสี่ยอีท
ไปก็ดีซื้อไม่ได้นะ
เสี่ยอีทอาจารย์ได้ทำตัวนี้ขึ้นมา
6 9แล้วมัน
เออ
แล้ว
เดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้ ขนุนครับขนุนที่ผม เอามาขาย <laughs> มาให้อาจารย์ ได้ช่วยกัน ซื้อช่วยกันกิน นี่ครับ ไม่ทราบท่านเห็นไหม
ถ่ายอะไร
<laughs> ขนุนโตแล้วเนี่ยโตแล้วเนี่ย
ถ่ายอะไร
<laughs>
ถ่ายอะไร
นี่
ถ่ายคนอื่นเดี๋ยวนะมันเนาะ
นี่ <laughs> เยอะเลย ขึ้นเยอะเลย ตรงนี้ครับ ขนุนขึ้นเยอะเลยครับ ปลูกง่าย ปลูกง่าย กินเสร็จก็เอามาฝังดินมันก็ขึ้นละ ช่วยกัน ช่วยกันซื้อช่วยกันกินเนาะ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็
ไปซื้อให้โทรทำใหม่
ย่ำแย่เนาะ ดูของสวยๆงามๆนะครับ ดอกกุหลาบครับดอกกุหลาบ อึ๊บ วู้ ตัวนี้สวย ครับตัวนี้สวย ดอกนี้สวยดอกนี้สวย ดอกนี้สวย
ใบใบแค่ใบซื้อเนี่ย ใบที่สั่งจ่ายมันก็มีแค่นั้นเนี่ย บาทแสนก็บาทเดียวเนี่ย
ลงสีก็จะลกๆหน่อยเนาะ ครับอันนี้ ก็เป็นข้าว เนี่ยข้าวอันนี้ก็จะเป็นข้าว อันนี้เป็นลำ
มันกี่วันเลย2 วัน
อันนี้ ตัวนี้จะเป็นปลายมันคู่กันนะ
ตอนแรกมีเยอะนี้แล้วมีลูกแจกไงทีนี้มันก็เริ่มจะเน่าผมก็โยนทิ้งไงลูกใหญ่ๆ
มีคู่กัน ตัวนี้จะเป็นปลาย ไอ้ลำหยาบลำหยาบตัวนี้ลำหยาบ ลำหยาบ ลำหยาบตัวนี้จะเป็นลำละเอียด ครับ ให้ดูไอ้ อันนี้ลูกก็เรียกอะไรลูกพุกลูกพุก ตัวนี้นะครับเป็นลูกพุก ความสวยฝีมือดี อาจารย์ฝีมือดี ครับอันนี้ก็ ครับข้าว ยังไม่ได้สี ตัวนี้ข้าวยังไม่ได้สี เยอะแยะเลย ครับ
โรงเรียนก็ไม่มีรถเลย
นี่ข้าวยังไม่ได้สี
มากขนาดนั้น
นี่ครับ
มันก็มากขึ้นทุกวัน
เรียนเปิดก็เป็นร้อยเลยมั้งนักเรียนเนี่ย
นี่
นะ
ปึ๊บเดียวเลย
ไม่เกินอาทิตย์แล้วก็เด็กหมด
ข้าวจะสีแล้วเนาะ
หมดเลย
หมดจะยันผู้ปกครอง
ตาย
ตายตายตอนนี้ไม่ได้คุยเรื่องอะไรคุยเรื่องโควิดไปแล้วเนาะ
ตายวันนี้อดอยากตาย
นี่ครับ
ไปก็เอง
ตัวนี้จะเป็นข้าวออก
ตลาดเป็นเงียบ
ข้าวออก
วันนี้คงเงียบเลยร้านขายของ
ครับนี่ข้าวออกนะครับ นี่สีรู้เนี่ยสีรู้
ขายกับเน่าขายปิ๊บเลยไม่มีเงินเช้าต้องไปซื้อ
เนี่ย ข้าวออก
กระป๋อง เขาจองกันเลยคนละถุงคนละกระป๋องแค่
โอ้
มาม่า
นี่จะเป็นข้าวท่อนเนาะข้าวท่อน ครับ
เกินไปเนี่ยกินสี่ห่อนะเกินไป
ครับ นี่ก็
การนั้น
ยังไม่ได้สีเลยตัวนี้รอสีอยู่
สี่ร้อย ยังไม่
นี่ก็รอสีอยู่
หมด
เหลือกี่ร้อย หมดแล้ว
เดี๋ยวสีเดี๋ยว ลองดูซิว่า ผมว่าจะเอาไอ้ รถตู้นะ มาจอด ตั้งขายข้างถนนนี่แหละเพราะข้างหน้านี่ครับ
ได้
พอลงสีเรามาติดถนน
ได้
แล้วก็มัน
ผ่าน
จะขาย อยู่ข้างถนนเนี่ย
อ๋อ ไป
รถตู้
รถสีไม่ได้
ต้องใส่รถตู้มาจอดนะไม่ต้องทำร้านแล้วรถตู้ก็เป็นร้านไปเลย ผมว่ามันน่าจะดีอยู่นะเพราะว่า เราไม่ต้องไปตั้งไปอะไรมัน
เยียวยา
ตกแดดออก
ตลาด
ครับ ก็พอ กันร่มกันฝนกันได้อยู่ แต่ถ้าฝนมามันก็ปิด รถตู้ แล้วก็ขี่เข้าบ้านแค่นั้นเอง ครับผมจะให้ดูไอ้ ถนนก็อยู่ไม่ไกล โรงสี ที่มาตั้งเนี่ยก็ติดถนนเลย ที่ บ้านอาจารย์เนี่ยเนาะ ร่มรื่นดีครับหน้านี้ ต้นไม้ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวว่าจะช่วยกันฟันออกเนาะ แกก็เพิ่งจะย้ายมาจากตรงนี้เมื่อก่อนแกอยู่ที่ อำเภอท่าตะโก อยู่ในตัวอำเภอไง นี่เราตั้งโรงสีแต่จะเขาออกมา นี่แหละครับ นี่แหละครับถนนอยู่ไม่ไกล ติดเลยติดถนนเลย ครับ วันวันหนึ่งรถ วิ่งผ่านเยอะครับวันวันนึง ตรงนี้ก็ คิดว่าตรงนี้มันก็น่าจะเป็นไอ้ ลูกค้า อีกจุดนึง รถวิ่งเยอะเหมือนกัน ภาพก็เป็นหมู่บ้าน ครับนี่ฝั่งนี้ ตรงนี้ ข้างในนี่ก็ เป็นหมู่บ้านตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านเหมือนกัน นี่นะก็จะมาตั้งอยู่แถวๆนี้ มีดูว่ามีอะไรก็เอามาขายกันก่อน ช่วงนี้มันก็ ทำมาหากินมันก็ ยังไม่สะดวกอะไรเท่าไหร่ เพราะไอ้โควิด มีอะไรแล้วก็ทำไปก่อนนะช่วงนี้ เนี่ยรถก็วิ่งเยอะนะผมว่า วันหนึ่งก็น่าจะผ่านหลาย น่าจะเป็นหมื่นนะผมว่าน่าจะเป็นหมื่นคันแล้ว ถ้าเป็นหมื่นเป็นหมื่นคันอยู่แล้วล่ะ เพราะตรงนี้มันวิ่งเข้ากรุงเทพ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ก็ไปได้นะครับเส้นนี้ จะไปฝั่งทางนี้ จะไปฝั่งทางนี้ก็ จะไปกรุงเทพไปนครสวรรค์ไปลพบุรีสระบุรีอะไรไปได้หมดนะตรงนี้ อ่างทองอุทัย อยุธยาอะไรเงี้ย แต่ถ้ามาเส้นนี้ถ้ามาฝั่งทางนี้นะครับ เนี่ยฝั่งทางนี้ก็จะไปพิจิตร เพชรบูรณ์ พิษณุโลก สุโขทัย ไปทางเพชรบูรณ์ก็จะออกไปทาง เพชรบูรณ์ ไปไอ้ชัยภูมิออกขอนแก่นได้ครับเส้นนี้คนทางนี้นะ ขอนแก่นออกไปอีสานได้หมดอะ แล้วก็ทางนี้ทางฝั่งก็คืออุตรดิตถ์สุโขทัยอุตรดิตถ์ ขึ้นสายเหนือ ถ้าแยกซ้ายก็ขึ้นสายเหนือ แยกขวาตรงไอ้จังหวัด พิษณุโลกเนี่ยอำเภอไอ้วังทองเนี่ย ถ้าแยกขวาก็จะไปขึ้นอีสานไปจังหวัดเลยจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย จังหวัดเลยจังหวัด ขอนแก่น อุดรอะไรไปได้หมดนะครับ แต่ถ้าแยกซ้ายมือมันก็จะไปไอ้ลำปาง ไปอุตรดิตถ์ก่อนสุโขทัยอุตรดิตถ์ลำปาง ไปแพร่ไปน่านไปพะเยาขึ้นสายเหนือครับไปแยกซ้าย สรุปแล้วไอ้ ฝั่งเนี้ยขึ้น ไปสายเหนือสายอีสานได้ ครับ เนี่ยเส้นนี้มันก็ ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคอยู่นะ ดูรถ วิ่งเยอะครับ รถแร่ มันมี เหมืองแร่อยู่นะครับที่อำเภอหนองบัว เหมืองแร่ อันนี้ก็จะมีรถแร่รถ โลก วันนึงอ่ะผมว่าน่าจะเป็นหมื่นคัน อย่างน้อยอ่ะ หมื่นคันเนี่ย มันก็น่าจะมีลูกค้าที่จะจอดซื้อข้าวซื้ออะไรมั่งกันเนาะ เนี่ยผมคิดว่า น่าจะทำตรงนี้ได้เนาะ ก็ต้องลองดูนะ ยังไงมันก็ต้องลองเพราะถ้าไม่ลองมันก็ไม่รู้จะทำอะไรนี่ครับอาจารย์ ข้างในนะครับข้างใน มันก็ยังไม่ได้เทไอ้ เขาเรียกอะไร หินบด อันนี้ฝนตกก็ลื่นครับดินแบบนี้ลื่นน่าดูเลยวันนั้นผมมาเกือบตก ครับวันนั้น อาจารย์ได้มีอาจารย์ช่วยกันเข็น เนี่ยผมมาตกอยู่ตรงนี้ เนี่ย เอาแกบมาลง แกบมาลงออกได้ครับ นี่เรามีลงสีเรามีแกบอยู่นะ ถึงจะเอาแกบมาลง ครับ ร่มรื่นดีครับหน้านี้ ต้นไม้เขียว ครับอันนี้ก็เป็นที่ตั้ง ของโรงสีเนาะ ครับ ที่ตั้งของโรงสี อาจารย์แกก็อยู่ที่นี่แหละครับ ครับ โอ้เสียกำลังเช็คบิลอยู่เสีย วันนี้จะเอาเงินไปจ่าย6 ล้านใช่ไหมเสีย6 ล้านหรือ6 แสน
6 แสน 3
6 แสน 630,000เสียทักทายหน่อยเสียทักทายเพื่อนๆหน่อย <laughs> โอ้ อันนี้ก็น่าจะเป็นคนงานนะครับคนนี้ นี่จับกังครับจับกัง ไม่ใส่เสื้อเลยจับกังอ่ะเตรียมแบกข้าวสารเนี่ย โอ้โหได้เดือนกล้ามเนื้อเป็นมันๆเลยโรงเรียนปิด ไม่ได้ทำอะไร กินอย่างเดียว กินแล้วก็ โทรศัพท์ขัดไม่ได้ โทรศัพท์ขัดไม่ได้ โหนดปักควรกำลังทำอะไรไหม เช็ดเตาเช็ดอะไรเนาะ หุงยังข้าวหุงแล้ว อยู่โรงสีกะทิ ครับวันนี้ผมก็ จะ ไปก่อนเดี๋ยวยังไงวันหน้า ผมจะรีวิวอะไรให้ดูใหม่ก็ค่อยว่าอีกทีเนาะผมก็ยังไม่รู้จะ รีวิวอะไร มันก็ต้องเป็นพรุ่งนี้แหละ ว่าจะไปที่ไหนทำที่ไหน ครับสวัสดีครับ